หุ่นจ้ะนี่อันนี้เห็นไหม ดกดกจริงๆเพื่อนๆดกมาก ดกแต่มันก็โดนไอ้นี่เนาะโดนตัวทาสโดนตัวหนอนจ้ะ มากัดกิน เริ่มลูกโตแล้วจ้ะเพื่อนๆเนี่ยเม็ด เบลอเบลอเนี่ยจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้ะวันนี้ก็มาสวนอีกนะเพื่อนๆนะวันนี้แดดแรงจ้ะ จอยก็มาสวนจอยก็ได้เก็บผักสลัดนะสลัดหอมมาจ้ะแล้วก็แตงกวาเป็นหนึ่งลูกแล้วเพื่อนๆนะตอนนี้จอยก็จะเก็บมะเขือตอแหลจ้ะนะ มันก็ไม่ได้เยอะมากมายหรอกเพื่อนๆแต่มันก็พอมีให้เราเก็บเนาะจอยก็จะเก็บจ้ะนะจะเก็บไปบางลูกจ้ะนะ เพื่อนๆย้อนแสงหน่อยเด้อ มันอาจจะย้อนแสงหน่อยจ้ะเพราะว่า แดดแรงจ้ะนี่ มะเขือตัวแหลก็พอมีอยู่จ้ะพอมีนะพอมีให้จอยเก็บจ้ะ ไม่เยอะหรอกเพื่อนๆนะ แต่ดีกว่ามันแก่ทิ้งไง จอยก็เลยจะเก็บ ลูกไหนที่ว่าพอเก็บได้แล้วจอยก็จะเก็บไปจ้ะลูกไหนที่ยัง กินไม่ได้ก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนดอกมันร่วงจ้ะเพื่อนๆนะเพราะว่าอากาศที่อังกฤษอ่ะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวจ้ะ2 วันร้อนร้อนแล้วมาวันรุ่งขึ้นนี่คืออากาศลดลงแบบว่า เห็นทันตาเลยจ้ะเพื่อนๆจอยก็เลยไอ้นี่จ้ะนะจอยก็เลยเอาใจกับพวก ผักไม่ได้นะ อากาศยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นับภาษาอะไรเนี่ยเพื่อนๆเอ้ยนับภาษาอะไรกับผักเนาะมันก็ต้องอย่างนี้แหละมานี่จ้ะลูกเนี่ย มันไม่เยอะหรอกจ้ะเพื่อนๆแต่ปล่อยไว้มันก็จะแก่เนาะ เนี่ย จอยก็จะเลือกเก็บลูกโตๆจ้ะ ต้นไหนมีลูกโตๆจอยก็เก็บไปจ้ะ อย่างเงี้ยจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ประมาณนี้จ้ะ ได้ 4-5 ลูกก็ยังดีนะเพื่อนๆเนาะ ถือว่ายังได้กิน ดีกว่าไม่ได้กินเลยจ้ะเนี่ย นี่จ้ะ เก็บไป อีกลูกนึงเห็นไหมมันจะแก่ละ เก็บไปเลยจ้ะนี่ นี่จ้ะ อันไหนพอเก็บได้ก็เก็บไปจ้ะ เนี่ย จอยว่าจอยจะเก็บพริกไปด้วยจ้ะเพื่อนๆนะ นี่ก็คือเขาติดลูกจ้ะ จอยจะเก็บพริกไปด้วย ได้ประมาณนี้แหละเพื่อนๆไม่กี่ลูกแต่ก็อยากถ่ายให้ดู โหระพาจ้ะ เก็บไปด้วยเลยจ้ะ เผื่อจะเอาไปแกงอะไร หอมมาก หอมหอม จอยก็ปลูกเฉพาะหน้าร้อนได้ปลูกอะไรได้กินก็ปลูกจ้ะนะ มันก็ลดต้นทุนที่จะออกเข้าเมืองไปหน่อย ปลูกเฉพาะผักที่อยากจะกินจ้ะ ผักไหนที่ว่าไม่อยากจะกินไม่ค่อยชอบก็ไม่ปลูกนะเพื่อนๆนะบางคนก็แนะนำให้ปลูกนู่นปลูกนั่นที่แบบจอยอ่ะเข้าใจอยู่แนะนำมาแต่ว่าเราไม่ชอบกินไงนะ เราก็จะเลือกปลูกแต่ผักที่ไหนที่เราจะกินนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าผักไม่ใช่ว่าเห็นจอยปลูก ผักไอเช่าสวนแล้วจะปลูกแบบผักทุกอย่างมันไม่ใช่นะเพื่อนๆนะจอยจะเลือกซื้อเมล็ดผักที่จอยชอบที่จะกินนะจ๊ะ ถ้าอันไหนไม่ชอบจอยก็ไม่ปลูกจ้ะ หรือชอบแต่ชอบน้อยนะเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่าจอยจะชอบแบบ ทุกอย่างนี่เป็นผักที่โปรดปรานจอยหมดทุกอย่างไม่ใช่นะ มันก็มีบางอย่างที่เราชอบและไม่ชอบ เนาะอันนี้คืออธิบายนะเพื่อนๆนะ ดูใบสะระแหน่จ้ะนี่ สะระแหน่มันเลื้อยจ้ะนะ มีแต่งามๆเพื่อนๆนะใบมันกำลังแตกจ้ะไอเนี่ยต้นสูงๆนี่ก็สะระแหน่จ้ะเริ่มออกดอกแล้วเห็นไหม สะระแหน่จะเริ่มออกดอกตัดกิ่งไปก็ออกดอกเนาะ นี่ ป่าสะระแหน่ทั้งนั้นจ้ะ เดี๋ยวจอยจะตัดพริกไปด้วยจ้ะ ตัดพริกจ้ะเพื่อนๆนะโอ้ยร้อนถอดหมวกเถอะเกะกะมากเลย นะโทษทีเพื่อนๆเกะกะ นี่จ้ะ เห็นไหม นี่ คันจมูก นะคันจมูกเพื่อนๆ นี่จ้ะใส่ลงไป มันก็พอมีอยู่นะเพื่อนๆนะพอมีอยู่จ้ะเนี่ยเห็นไหม นี่ เพื่อนๆก็เห็นจอยตัดไปหลายรอบแล้วเนาะ นี่จ้ะ อุ้ยนั่นหงายหลัง เกือบตีลังกาหงายหลังเพื่อน <laughs> เกือบตีลังกาหงายหลัง เอานี้ไปเลยเสียงลมจ้าเพื่อนๆลมแรง เห็นไหม อันไหนที่ยังอ่อนอยู่ก็ยังไม่เอาไปจ้ะเอาไปอันที่ว่ามันพอกินได้แล้วเนาะ นี่ ประมาณนี้เดี๋ยวจอยจะเก็บ พริก สีเขียวด้วยจ้ะ นี่ก็คือพริกหนุ่มเขียวจ้ะ มันมีตัวหนอนตัวทงตัวทาสมากัดนะเพื่อนๆดิ มันจะกัดประมาณเนี้ยจ้ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันกัดพริกขี้หนูจอยจะหมดแล้วน่ะ ปล่อยมันได้ที่ไหนล่ะ กัด เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมนี่ เต็มอยู่เนี่ยจ้ะ บางคนทำไมบอกว่าไม่รอให้มันแก่ค่อยเก็บไป มันเผ็ดเกินไป นะจอยจะกินประมาณนี้แหละจ้ะ ไม่รอให้แก่จ้ะ กินไปเรื่อยๆแก่ก็แก่ไม่แก่ก็กินแบบนี้แหละจ้ะอ่อนๆอย่างนี้แหละไม่เผ็ดดี มันไม่เผ็ดดีจ้ะนะ นี่ เห็นไหม เยอะอยู่ เก็บไป ดูสิมันกัดเอาซะโอ้โห เนี่ยพอมันกัดตรงเนี้ยหมดเนี่ยเพื่อนๆมันก็จะเหี่ยวอย่างเงี้ยไง นะตัวทาสตัวสลุกนี่แหละ จอยก็ไม่มียาอะไรมาฉีดมันนะเพื่อนๆนะไม่ได้มียาฉีดสลุกอะไรทั้งนั้นแหละจ้ะนะ มีแต่ยาที่หวานเฉยๆแต่ไอ้บนต้นไม่มียาอะไรที่จะมาฉีดหรอกจ้ะ มันจะหงายหลังอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะจะหงายหลัง หุ่นจ้ะนี่อันนี้เห็นไหม ดกดกจริงๆเพื่อนๆดกมาก ดกแต่มันก็โดนไอ้นี่เนาะโดนตัวทาสโดนตัวหนอนจ้ะ มากัดกิน เริ่มลูกโตแล้วจ้ะเพื่อนๆเนี่ยเม็ด เบลอเบลอเนี่ยจ้ะ นี่ เห็นไหม ขี้ฟ้าจ้ะน่ะ โอ้ร้อน นั่นอันนี้ก็งามจ้ะ แพรว อันนี้ โหระพาจ้ะเก็บไป ศัตรูพืชก็เยอะวัชพืชก็เยอะ มีแต่แบบ อะไรที่แบบ กินของเราอะ กิ่งหักมาเลย <laughs> เด็ดแล้วกิ่งหักเลยเพื่อนเอ้ย นี่ ใส่ไปในกระต้าเนี่ยจ้ะ โอ้ยเสร็จแล้วเพื่อนๆเก็บเสร็จแล้วจ้ะนี่เห็นไหมยืนเกาะรอกินอยู่นะเห็นไหมนกพิราบ รอกินอย่างเดียวจ้ะนะจอยก็ ปิดไอ้นี่จ้ะมาปิดไอ้ฝั่งนี้ด้วยเนี่ย นะ ถ้าไม่ปิดไม่ได้จะลมมันเข้าสองด้านทีนี้โอ้โหเพื่อนๆพอเข้าไปเข้ามานะ ผักจอยกิ่งหักหมดจ้ะ ขึ้นช่ายก็งามงามเนี่ยเดี๋ยวให้ดู อันนี้มะเขือเทศสีดาบ้านเราจ้ะอันนี้ขึ้นช่าย นี่ขึ้นช่ายนะขึ้นช่ายบ้านเรานั่นแหละจ้ะ ขึ้นช่ายแล้วก็ มะเขือเทศเนี่ยก็เพี้ยจ้ะน่ะเห็นไหม มันเป็นเพี้ย ตายเน่าตายเลยเพื่อนๆเห็นไหม ไอ้ตรงเนี้ยมันก็โอเคอยู่จ้ะเนี่ยนี่ มันก็คงจะตายเหมือนกันละอีกไม่นานเนี่ยดูแล้วเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย เพี้ยมันลงตามกิ่งเนี่ยจ้ะตามกิ่ง เนี่ย แตงกวาก็พอให้เก็บแต่จอยเก็บไปลูกนึงละเหลืออยู่ประมาณ 3-4 ลูกเตรียมตัวกลับบ้านแล้วเพื่อนๆ
จอยก็จะ
โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย